คำพูดนั้นมันเป็นนายของคนที่พูด เมื่อพูดออกไปแล้วก็ต้องทำเหมือนดังคำพูด ให้การกระทำและความจริงใจเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมาก็ครบ4 ปีครับ คิดตรงกันครับ เราจะสร้างโรงพยาบาล ย่อย ให้กับพี่น้องตามมุมเมืองต่างๆเรียกว่าโรงพยาบาล4มุมเมืองครับห้วยขวางวังทองหลางคือ1มุมครับพี่น้องครับ และมันจะไม่ใช่โรงพยาบาลที่ซ้ำซ้อนกับกรุงเทพมหานคร มันจะเป็นโรงพยาบาลที่เราจะรวมกัน สนับสนุน ของกรมการแพทย์มีสถาบันประสาทโรงพยาบาลเด็ก โรงพยาบาลถ้าเปรียบง่ายๆโรงพยาบาลราชวิถีหรือโรงพยาบาลหญิง นะครับมีสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะครับมีโรงพยาบาลตา แล้วมารวมสร้างเป็นโรงพยาบาลขนาดกระทัดรัดแต่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพเพื่อมารับใช้พี่น้องชาวห้วยขวางวังทองหลางนะครับ เราสร้างมาเยอะแล้ว มายกเว้นในกรุงเทพกว่า เรื่องของพวกเราก็คือเรื่อง การทำให้คนกรุงเทพมีต้นทุนในการใช้ชีวิตที่ ต่ำที่สุด แล้วมีคุณภาพชีวิตที่สูงที่สุดคนกรุงเทพต้องการคุณภาพชีวิตที่ดีครับ คนกรุงเทพมี หนทางที่จะไป ประกอบอาชีพแล้วเสริมสร้างรายได้ได้เยอะแยะไปหมด แต่ต้องให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีมีสุขภาพดี ถ้ากาพรรคพวกผมก็เข้าไป พี่น้องกา2 ครั้งได้อีกเป็นโหลเลยครับพี่น้องนะครับเข้าไปทำงานให้ เลือกหนึ่งแถมอีก100ครับพี่น้องครับ แล้วไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะไม่เกิดขึ้นกับพี่น้องได้ยังไงล่ะครับ แล้วเผลอๆนะครับ จะพัดจะผุงขึ้นมาเป็นนายกขึ้นมาทำไงอ่ะ ถามว่าจะเป็นไหมเป็นสิครับทำไมไม่เป็น แล้วทำไมถึงอยากเป็นอยากเป็นโชว์คนห้วยขวางตอบแทนคนห้วยขวางที่เลือกเราเข้ามาไงครับ กองทุนประกันชีวิตประชาชนคนไทยครับ แต่ต้องเป็นผู้สูงอายุ พี่น้องเข้า60ตุ้ม พี่น้องจะได้กรมธรรม์ประกันชีวิต ติดตัวครับ ไอ้ตรงนี้ พี่น้องไม่ต้องจ่าย คนบอกไหนล่ะเบี้ยผู้สูงอายุไม่มีหรอกครับ ไปให้คนละ 3,000 5,000 8,000 พูดได้ครับแต่ทำไม่ได้ แต่เบี้ยผู้สูงอายุ ที่ออกมาในรูปแบบกรมธรรม์ประกันชีวิตทำได้ครับเพราะพอพี่น้องอายุ 60 รัฐบาลไปออกกรมธรรม์ให้กับพี่น้อง เป็นสวัสดิการครับ เสียชีวิต ลูกหลาน เอาใบนี้ไปขึ้นอันนี้เราไม่ได้ใช้ยอมรับ แต่ว่าเป็นการสร้างความมั่นคง สร้างความสบายใจให้กับพ่อแม่พี่น้องว่า ไม่ จากไปโดยไม่เหลืออะไรไว้ให้ลูกหลาน ไอ้กระดาษใบนี้แหละครับตอนอยู่กับเราไม่มีค่าเท่าไหร่แต่พอเราตายมีค่า 100,000 บาทเลยครับผม เงินฝาก แล้ว เราก็คิดต่ออยากให้พี่น้องได้ใช้เงินครับ พี่น้องมีกรมธรรม์ 100,000 บาทไว้รอลูกหลานเอาไปใช้ตอนที่เราจบชีวิตลง แต่ว่า ไม่อยากให้พี่น้องรอ ในเมื่อตรงนี้มัน มีมูลค่า 100,000 บาท พี่น้องเอาเงินไปไว้ที่กองทุนที่ออกใบนี้มา เอาใบนี้ไปวางไว้ที่กองทุนเขียนสลักหลัง แล้วเบิกมาใช้ 20,000 บาทครับ